สวัสดีครับ กำชัย ฟาร์มนะครับ พามาชมพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกชายแสนกล ตัวนี้ก็จะเป็นลูกชายแสนกลนะครับ แม่จะเป็นทองดำ ตัวนี้ให้ลูกมีผลงานมากมายนะครับ ตัวนี้ครบเครื่องเรื่องพม่า ก็ฝากติดตามตัวนี้ด้วย พามาชมอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกชายเนียวเยียนะครับ ลูกชายเนียวเยียลงหมี่นะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าจูล่ง ตัวนี้ก็ให้ลูกมีผลงานนะครับ ตัวนี้ให้ลูกเก่งมาก ถือว่าเป็นไก่ที่ให้ลูกเก่ง ตัวนี้ให้ลูกเก่งไม่ค่อยเลือกแม่นะครับ ตัวนี้ ไม่ว่าจะใส่แม่ไหนก็ส่วนมากแล้วจะให้ลูกเก่งมาก ครบเครื่องมากตัวนี้ ทั้งแข้งหน้าเบอร์แข้งแม่นคมพิเศษมากตัวนี้ ให้ลูกเก่งมาก พามาชมอีกตัว ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าโจโฉ ลูกชายเยียโกสุมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกชายเยียโกสุม ลูกชายเยียโกสุม ส.มีสุวรรณนะครับ ตัวนี้ให้ลูกเบอร์แข้งดี คม ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเยียโกสุม ส.มีสุวรรณ ก็ฝากติดตามด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น กลัวคนนะครับ ตัวนี้กลัวคน ตัวนี้ก็จะเป็นลูกชายแสนเหลี่ยมนะครับ ลูกชายแสนเหลี่ยม ตัวนี้กระดูกโครงสร้างดีมาก ตัวนี้จะเป็นไก่ที่แข้งหน้าจัดมากอีกตัวนึง กระดูกโครงสร้างดี เนื้อหนังดีมากตัวนี้ ตัวนี้จะชื่อเจ้าแสนนะครับ ลูกชายแสนเหลี่ยม ชื่อเจ้าแสน สายแม่ก็จะเป็นแสนกล แดงหล่อมหานคร พรสวรรค์มูเซอร์ปอกแดงนะครับ ส.มีสุวรรณนะครับตัวนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ